กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองขาม ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ การเริ่มต้นงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองขาม บ้านหนองขามหมู่ที่ 9 ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับพระราชทานเพลิงขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินครั้งแรกเมื่อปี 2547 เป็นจำนวนเงิน 8,000 บาทมีการจัดกิจกรรมต่างๆ และราษฎรร่วมกันสมทบทุน แก่กิจการได้เงินขวัญถุงชนทางปัญญาปัจจุบัน
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ
มีเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 44,742 บาทจำนวน 60 ครัวเรือนค่ะ 1.
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ
ด้านคณะกรรมการ โดยมีนายทันโพขาว เป็นประธานนายอัจชัย
ล้ำค่า
ขาวสลับ และนายปุ่นบุษดี เป็นรองประธานนางอุไรทองใบเหรัญยิก
สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา
และคณะกรรมการจำนวน 8 คนด้านคณะกรรมการที่ปรึกษา
ด้วยความเมตตาพึ่งพา
นายธนาเดชพระอารักษ์
ผูกพัน
นายทองศูนย์ศิวินัย
จากฟ้าประทาน
นายสมยศรำจวน นายสมคิดพรหมคุณ
เพื่อท้องถิ่นไทย
พันตำรวจเอกอนุภาพวิศรัมวันนางสาวพัฒพิชาทองเทพ
เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้
และนางธิราวันบุญสนิทค่ะคณะกรรมการมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกคนมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งและปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี
ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกัน
มีแผนปฏิบัติและเป็นปัจจุบัน
ให้ทำด
อาทิเช่น
ี
จะตั้งพระป่าสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหาคมประจำทุกปี
จะขอ
และร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตั้งปณิธานด้วยใจ
จัดเวทีประชาคมสนับสนุนอาหารและอาหารว่างแก่ชุดรักษาความปลอดภัยในการตั้งจุดตรวจเวรยาม
ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ ไม่มี
เป็นต้น ด้านสมาชิก มีส่วนร่วมในกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินที่จัดขึ้นภายในหมู่บ้าน
เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่
เป็นประจำเช่นกิจกรรมแลกเงินขวัญ ถุงพระราชทานกิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิ้น
วันนี้ พรุ่งนี
และกิจกรรมจิตอาสาเป็นต้น
ตลอดไป
จำนวนครัวเรือนในหมู่บ้านที่เป็นสมาชิกจำนวน
ขวัญถุงเป็นทุน
60 ครัวเรือน
พร้อมตั้งศรัทธา
รวมทั้งสิ้น 260 คน แยกเป็นชาย
เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา
139 คน หญิง 121 คน คิดเป็นร้อยละ
สร้างบุญ
100% ของครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงในปัจจุบัน
น้ำมือที่พร้อมจะให้
ระเบียบข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษรและปิดประกาศโดยเปิดเผยณ
น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน
ที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ
คณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจในระเบียบต่อข้อบังคับและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
กองทุน แม่
ซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีคณะกรรมการและสมาชิกฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับกองทุนแม่ของแผ่นดินแต่อย่างใด ด้านกิจกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็ง มีการประชุมเป็นประจำทุกเดือน และมีการบันทึกการประชุมทุกครั้ง มีที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่คงทนถาวร และสามารถพัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ได้ และมีพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีการค้นหาผู้เสพผู้ติดแบบสันติวิธีอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง มีกิจกรรมบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม
จะขอ
เช่นโครงการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
ตั้งปณิธานด้วยใจ
มีกิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง
ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
มีการแสวงหาแหล่งงบประมาณอื่นๆ
ไม่มี
เพื่อจัดกิจกรรมกองทุนแรกของแผ่นดิน
เถิดไว้
มีการแสดงข้อมูลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างชัดเจนและเป็นปัจจุบัน
รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้
มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินกิจกรรมผ่านช่องทางต่างๆ
พรุ่งนี้ตลอดไป
อย่างต่อเนื่องหลากหลายช่องทางมีการรับรองครัวเรือนปลอดภัย
ขวัญถุงเป็นทุน
และมีหลักฐานเชิงประจักษ์เป็นแหล่งศึกษาดูงาน
ของท่านศรัทธา
และมีการบันทึกลงในสมุดตรวจเยี่ยมด้านการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน
เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา สร้างบุญ
มีการเก็บเงินในบัญชีธนาคาร และมีคณะกรรมการเบิกจ่ายเงินเป็นปัจจุบัน
น้ำมือที่พร้อมจะให้
มีการใช้จ่ายเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน
น้ำใจแผ่เผื่อเกื้อหนุน
และมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันได้ตรวจสอบได้
ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ
มีการสรุปรายงานผลการใช้จ่ายเงินกองทุนแม่ขวัญแผ่นดิน
กองทุน แม
และรายงานให้ที่ประชุมทราบเป็นรายเดือนและรายปี ด้านรางวัลที่ได้รับด้านการขับเคลื่อน
พวกเราซาบซึ้งพระคุณ
รางวัลชมเชยกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี
กองทุน แม
2557 ความภาคภูมิใจชาวบ้านหนองขาม นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืนเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 กิจกรรม Kick Off และประกาศวาระจังหวัดศรีสะเกษจัดตั้งหมู่บ้านป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยวันที่ 5 เมษายน 2567 คำขวัญ บ้านหนองขามนามซุ้มประตูสวย คนรวยน้ำใจฝ่ายน้ำใสสายใยคูวง มั่นคงสามัคคี
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ
ทำปุ๋ยอินทรีย์ปลูกผักปลอดสารเคมีชีวีดีเอ่ย กองทุนแม่บ้านหนองขามขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ
ขอบคุณค่ะ
ล้ำค่า